สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องกุ้งเพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องกุ้งก็จะมารีวิวนะคะ เป็นรถ อีซูซุ ดีแมคซ์ นะคะ เป็นปี 2014 นะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะคะ แล้วก็แต่งซิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องกุ้งก็จะพามาชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ หรือสีบรอนซ์นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาทเองนะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะเราแต่งซิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมล้อแม็กแล้วก็โหลดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อันนี้นะคะพร้อมขับเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ เพราะว่าใช้แค่ 1,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีสติกเกอร์นะคะ เป็นตัวนี้บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu นะคะ เป็นสีแดงนะคะนี่เลยนะคะ หน้ากระจังนะคะให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ ตอนนี้มีล้อแม็กให้ ครบชุดเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า2ใบนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นได้เป็นตะเข็บสีเขียวนะคะ นี่เลย เบาะยังใหม่อยู่เลยนะคะ บอกว่ารถสวยจริงๆนะคะ การันตีทุกคันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แถมเป็นรถปี 2014 ด้วยนะคะ ของเรานะคะมีทั้งหมด 10 คันนะคะ แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 6 คันเองนะคะ บอกเลยว่า อยากได้ก็รีบเข้ามากันเลยนะคะ พร้อมส่วนลดพิเศษให้พิเศษอีกเลยนะคะ 10,000 บาทนะคะ ส่วนลดไปเลยนะคะ 10,000 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่แออัดนะคะ บอกเลยว่ากว้างจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูนะคะว่ารถสวยจริงๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่เลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักทายมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งพาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้จะมีล้อแม็กให้เลยนะคะ ให้ดูล้อแม็กแล้วก็ดอกยางนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ บอกเลยว่ารถสวยนะคะ พร้อมโหลดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ ของเรานะคะ ใครที่ชอบนะคะ เป็นรถแต่งนะคะ แต่งซิ่งให้เรียบร้อยแล้วพร้อมขับนะคะ ก็แวะเวียนเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ แวะเวียนเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ หรือสามารถโทรสายตรงหาน้องกุ้งได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ 061-9356665 นะคะ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ คันนี้นะคะเราขายเพียง 425,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 425,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมรับส่วนลดพิเศษอีก 10,000 บาทนะคะ อันนี้เราจัดให้ครบเซตเลยนะคะ กระจังหน้าก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้อแม็กก็เปลี่ยนให้แล้วนะคะ แถมโหลดให้ด้วยแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ พร้อมขับเลยนะคะ ใครที่ชอบรถแต่งซิ่งนะคะ เข้ามาเลยนะคะ สามารถโทรหาเราได้เลยนะคะ รถสวยๆมีให้เลือกนะคะ วันนี้นะคะน้องกุ้งก็ขอฝากรถ Isuzu D-Max ปี 2014 ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังถ้ามีรถสวยๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งจะมารีวิวนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ